ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมและก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PANNAWAT Channel นะครับก็วันนี้นะครับอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Kriknak นะครับก็วันนี้นะครับผมเหมือนเดิมนะหยิบมาเล่นเป็นตำแหน่งของ jungle นะครับ ก็ไม่ค่อยถนัดป่าเท่าไหร่นะผมว่าผมเป็น main เลนข้างนะครับแล้วก็วันนี้จะมาหยิบเล่นเป็น Kriknak เลยนะครับผมในการที่จะ เล่นป่านะโอเค ก็ทักทายกันเจอเจอกันเหมือนเดิมนะครับเรา เอฟ ซี ตอนนี้แผลในปากยังไม่ค่อยหายเลยทุกคน มันเป็นนานมากนะเวลาที่แบบเป็นแผลในปากเนี่ยครับ ฟาร์มไปก่อนนะครับเริ่มต้นมา เหมือนว่าเราจะได้ทางด้าน blue buff นะครับ จากการเวทในตอนนี้นะ ส่วนเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ เหมือนลิกเตอร์จะรู้ตัวนะครับว่าทีมเราไปเวทป่าเขานะครับ ก็ก่อนรับชมคลิปทุกครั้งนะครับผมก็ขอความกรุณาทุกคนนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ อืม เฮ้ยได้เนี่ย เอาเหมือนจะไม่รู้ตัวนะครับ flicker ได้ก็สายไปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะ คิวแรกนะครับ first blood นะได้ของเราพอดีเลย ถือว่าเดินเกมเปิดเกมมาได้ดีนะครับ ไล่ยาวนะ ดูเหมือนว่าเกมนี้นะครับลิกเตอร์น่าจะเป็น roam นะครับ แต่ว่าตอนนี้ โดดใส่แล้วกัน ได้ไหมเนี่ย โอเค เฮ้ยต้องถอยว่ะ คาเฟนี่มานะครับ โอ้เกือบโดนยิงเลเซอร์นะเมื่อกี้ <laughs> อย่าปล่อยให้ตัวนี้ late นะครับผมถ้าเจอใน rank นะ บอกเลยว่า น่าจะเป็น carry ที่ค่อนข้างโกงนะครับ โหถ้าแบบ late มาเนี่ยครับ ยิงแบบทีนึงโอ้โห ตายนะ มันแรงนะครับไม่ใช่ยิงแบบรัวๆนะ skill ที่มันแบบเปลี่ยนเป็นเลเซอร์ยิงอะ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำคลิปตัวนั้นนะครับจะลองดูนะ ว่ามันโกงแค่ไหนนะครับส่วนคลิปนี้ก็เอาด้วงไปก่อนนะ ถามว่าทำไม ไม่ไปลง rank นะครับเพราะว่า ผมกด rank เป็นทีมนะอ่าเราต้องเล่นเป็นตำแหน่งนะผมเล่น main เลนข้างนะครับ อืม มันจะได้เล่นแบบแต่ลิกเตอร์อะไรประมาณนี้นะครับ เวเลส คือมันจะทำคลิปตัวซ้ำไปก็กลัวทุกคนน่ะ จะเบื่อกันนะครับก็ เปลี่ยนมาเล่นป่าบ้างนะครับแต่จะมากดธรรมดานะ แต่ว่าก็เท่ากันนะ ไม่มีอะไรมากนะครับ เราต้องเล่นตามตำแหน่งนะแนะนำนะครับในซีซั่นนี้นะครับ แนะนำนะกด rank นะครับพยายามไปเป็นทีมนะสามคนอะไรประมาณนี้นะครับ จะได้ง่ายต่อการแบบเล่นเข้าใจกันนะ ด้านบนเหมือนจะทำบนนะคิวเลนอยู่บนนะครับ คิวเลนตายว่ะ ต้องดัก mage นะนะเดินมาแล้ว อ้าวแตกนะ เรียบร้อยผม โอ้ลิกเตอร์จะสวนวะเนี่ย ก็มาดิครับ โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ carry อยู่ข้างหลังนะครับ เจ็บ เป็นตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเลยยังไม่หายเนี่ย โอเค ดูว่าถ้าเราแบบเปิดต้นเกมมาดีอะไรอะไรมันก็ดีนะครับ เหมือนกับแบบถ้าเราเปิดเกมมานะทีมเราได้ first blood นะโอ้โหคือมันเป็นกำลังใจในการเล่นต่อไปจริงๆนะ คือทีมไหนที่แบบเสีย first blood โอ้โหไปตลอดอะไรประมาณนี้นะความรู้สึกอุ้ย mage เรียบร้อย ดีนะไม่โดน Thunderbird มาแต่ไกลนะครับ โอเค เก็บมังกรเล็กก่อนนะครับเพื่อฟื้นฟูเลือดนะครับ ถ้าฟาร์มเสร็จแล้วเลือดยังพอใช้ได้ก็ยังไม่กลับบ้านนะครับ แต่ว่าไม่กล้าไม่อยากค่อยเล่นเสี่ยงนะเพราะว่าเกมนี้มีทางด้านคิวเลนนะครับ นี่ไงพูดยังไม่ขาดคำนะ โดดมาเจอพอดี กำลังแบบวิ่งไล่เก็บตัวบางๆอยู่เลย ส่วนว่าคิวเลนใน patch นี้จะเล่นยากนิดนึงนะครับในช่วงต้นเกมนะ อืม โอ้โห เวลห่างกันไปครึ่งหนึ่งนะเนี่ยเวลห้าเวลสิบ โอ้โหโดดใส่เหรอเพื่อน เรียบร้อย ฟาร์มเร็วเหมือนกันนะด้วง คิวเลนผมรู้สึกว่าที่ผมไปเล่นไปนะมันแอบบาง มันแอบเบาๆนิดๆนะครับแต่ว่าช่วงท้ายเกมมันแรงนะ แต่ว่าผมแบบช่วงต้นเกมมันเบาอยู่นะ อ๋อพรุ่งนี้สงกรานต์นะครับก็ขอให้ทุกคนแบบ เล่นน้ำกันสนุกสนานนะครับขอขออวยพรให้ทุกคนเล่นน้ำกันอย่างสนุกนะครับ โอ้โหเน็ตเน็ต ไม่ชอบอะไรที่มันเป็นแบบนี้ เน็ตแดงนะครับ skill ไม่ติด พรุ่งนี้วันสงกรานต์นะครับวันปีใหม่ไทยนะ ไม่รู้ว่าแดดจะกี่องศานะพรุ่งนี้ <laughs> ต้องรอลุ้นกันนะครับ เพื่อนๆแบบถ้าเล่นสงกรานต์กันก็อย่าลืมมาดูคลิปผมด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะพรุ่งนี้นะครับคลิปนี้นะ มาทุกเช้านะครับหนึ่งโมงไม่เกินสองโมงนะครับ ตอนเช้าๆแบบเขาก็ยังไม่ค่อยเล่นกันนะ ประมาณว่าหรือที่ไหนแบบเล่นตอนเช้ากันเลยนะประมาณตื่นมาแล้วเล่นนะไม่น่านะ อ่าก็มาดูคลิปผมก่อนได้นะครับค่อยไปเล่นสงกรานต์แบบสนุกสนานนะ เฮฮา อื้อหือ เรียบร้อยครับผม เฮ้ยคิวเลน โอ้โดดไม่โดนนะครับ โอ้ไม่ได้เนี่ยต้องรีบถอยนะ โอ้เลือดโลแล้วไม่น่าไม่กล้าเล่นกับคิวเลนนะแต่ว่าได้ปะเนี่ย โอ้โหได้ตัว เป็น triple kill ของตัวใหม่นะครับ เริ่มไม่ดีแล้ว โหตรงกลางเหมือนจะมีประเด็นนะครับลิกเตอร์นายคือผู้โชคดี นายคือผู้โชคดีเพื่อน หือ ตายเนี่ยโอ้โหแต่ว่าในในป้อมวะไม่กล้าลึกนะครับ อือหือ อ๋อ ตอนนี้นะครับดิกเตอร์ก็จะขึ้น ไปที่สองที่หนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้อันดับเจ็ดอันดับหกนะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปแข็งแกร่งสุดในเซิร์ฟหรือเปล่านะครับ โอ้ เป็นตัวที่ผมค่อนข้างชอบเลย ตอนนี้ทีมเขาโดนปิดนะครับ โอ้โห แบบนี้ก็สวยดีเฮ้ยแต่ว่าจะออกไงนะเพื่อน ผม โอ้โห นี่ไงไม่อยากเจอคิวเลนเลยอ่ะ โอ้ เฮ้ย ถือว่า fail นะครับช็อตนี้นะพลาดกันเองนะครับ ไม่ขอเจอคิวเลนได้ไหมได้โปรด เมื่อกี้คิวเลนเข้าหลังผมทีเดียวเลย โอ้โห คือแลกกันหมัดต่อหมัดอะ ถ้าใครชนะ fight ก่อนก็ ชนะเลยนะ มา เป็นโลมเนี่ย ดันป้อมนี่ โอ้โห โอ้โห ตามไม่ทันเลยวิ่งเร็วมากนะครับ ไม่เอา <laughs> วิ่งมาแบบนี้นะครับ วิ่งผ่านแหวน วิ่งผ่านผ่านแหวนเลยอลิสมาเลยนะครับ เอ้ย ตามเนี่ย โอ้โห โดนช็อตไปทีนึง โอ้ เกือบตายนะครับ โอ้โห ทำเป็นเล่นไปนะครับ carry ตัวใหม่นะ เมื่อกี้เปิดเลเซอร์มายิงผม เกือบตายเลยอ่ะ ใจเย็นนะ เกมนี้นะครับผมไม่นะทับค่าเนี่ยแพ้มาได้นะ ถึงแม้ว่าสกอร์อะไรจะนำนะครับในเรื่องป้อมแต่ว่า มันก็ไม่แน่นะครับ เกม ถ้าเราประมาทนั่นก็คือแพ้นะครับ ต้องรักษาแบบ รักษาระยะไว้นะ ห้ามพลาดเด็ดขาด โอ้เกมนี้ไม่ดีนะครับ ถ้า เรื่องนี้ที่ carry เป็นไฮยาเตะนะ ค่อนข้างคล่องแคล่วนะครับ เรียบร้อย ตอนนี้เราได้เฟลตทูธมาแล้วนะครับ damage ก็ค่อนข้างที่จะแรงมากนะครับ เปิด เปิด dark ทันปะเนี่ย รีบตีเร็วเพื่อน แต่ว่าทาร่าจะรู้เนี่ย โอ้โห ทาร่าโดดมาแบบนี้ โอ้ทาร่ายอมพีชีพนะ เอาตายสามนะ เฮ้ย สวยนะครับ เอาได้หนึ่งตัว เฮ้ย หายสี่ เอาบนเลย เอากลางดีกว่า เดี๋ยวกำลังไปเติมไฟนะ ไปแล้วจ้า โหเรียบร้อยคาเฟนี่ ถ้า carry ตัวใหม่อ่ะมี item ดูดเลือดนะครับโอ้โหคือเปิดเลเซอร์ยิงนะ จากใกล้ตายนะครับเลือดพุ่งกระฉูดเลยนะครับ ลองไปเล่นดูนะผมเล่น มันเปิดให้เล่นฟรีนะผมเล่นนะค่อนข้างที่จะโอเคนะ โอ้ลิกเตอร์ลิกเตอร์ใจเย็นเพื่อน โอ้โหคิวเลนวิ่งจะผ่ากลางดงมาเลยเหรอ อืมยังจบไม่ได้นะครับต้องมาดันป้อมล่างก่อน โอ้โหเนี่ยเป็นตัวกันบ้านชั้นดีเลยนะอือได้นะ ได้หนึ่งตัวได้สองตัว อืม โอ้ครับเฟนี่มันนี่สิ ถึงแม้ว่าจะมี item ดูดเลือดนะครับแต่ว่าโดน ulti ของ Kriknak ไปนะครับรู้เรื่องนะ แทบไม่ได้กดด้วยซ้ำนะครับ เฮ้ยโดนยิง มาดิ ไม่มาจบเกมนะ เรียบร้อยครับผม ชนะสักที โอเคนะครับผมก็ สำหรับ Kriknak นะก็ยังถือว่าโอเคนะครับ damage รุนแรง damage เฟี้ยวจัด โอเคนะครับผมก็ถ้าใครชอบนี่คลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะ